ข้อสอบข้อที่ 1 การตรวจสอบความตึงหย่อนของสายพานเครื่องยนต์เบื้องต้นควรตรวจสอบอย่างไร 1. ใช้มือคลำสายพานเครื่องยนต์ 2. ดูสายพานเครื่องยนต์ด้วยตาเปล่า 3. ใช้นิ้วกดสายพานเครื่องยนต์ 4. ติดเครื่องฟังเสียงสายพานเครื่องยนต์ ข้อนี้ตอบข้อ 3 ใช้นิ้วมือกดสายพานเครื่องยนต์ ข้อสอบข้อที่ 2 ในขณะขับรถยางรถแตกหรือระเบิดผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. รีบเหยียบเบรกให้เร็วที่สุด 2. ปลดเกียร์ว่างแล้วรีบเหยียบเบรก 3. คุมสติบังคับพวงมาลัย ลดความเร็วลง และไม่ควรเหยียบเบรกกระทันหัน 4. หมุนพวงมาลัยอย่างรวดเร็วเพื่อหลบเข้าข้างทาง ข้อนี้ตอบข้อ 3 คุมสติบังคับพวงมาลัย ลดความเร็วลง และไม่ควรเหยียบเบรกกระทันหัน ข้อที่ 3 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร 1. ทางเป็นแอ่ง 2. ผิวทางขรุขระ 3. เตือนรถกระโดด 4. สะพานเปิดได้ ข้อนี้ตอบ 4 สะพานเปิดได้ ข้อสอบข้อที่ 4 การเปลี่ยนสีรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน 1. 20 วัน 2. 7 วัน 3. 10 วัน 4. 15 วัน คำตอบคือข้อ 2 7 วัน ข้อสอบข้อที่ 5 ข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของน้ำมันหล่อลื่น 1. ลดความฝืดของชิ้นส่วนเครื่องยนต์ 2. ช่วยระบายความร้อนของหม้อน้ำ 3. ลดความสึกหรอของเครื่องยนต์ 4. คั่นหรือรองระหว่างผิวสัมผัส ข้อนี้ตอบข้อ 2 ช่วยระบายความร้อนของหม้อน้ำ ข้อสอบข้อที่ 6 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ให้ขับรถช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบเลี้ยวขวา 2. ขับรถให้ช้าลง และทางข้างหน้าเป็นทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย 3. ขับรถให้ช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบเลี้ยวซ้าย 4. ให้ขับรถช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางคดเคี้ยวเริ่มขวา ข้อนี้ตอบข้อ 1 ให้ขับรถช้าลง ทางข้างหน้าเป็นทางโค้งรัศมีแคบเลี้ยวขวา ข้อสอบข้อที่ 7 ข้อใดเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ถูกต้อง 1. เหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ 2. ปลดเกียร์ว่าง ขึ้นเบรกมือ สตาร์ทเครื่องยนต์ 3. ขึ้นเบรกมือ ปลดเกียร์ว่าง ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า เหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ 4. ปลดเบรกมือ ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า สตาร์ทเครื่องยนต์ ข้อนี้ตอบข้อ 3 ขึ้นเบรกมือ ปลดเกียร์ว่าง ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า เหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ ข้อสอบข้อที่ 8 ในเขตกรุงเทพมหานคร เขตพัทยา และเขตเทศบาลต้องขับรถด้วยความเร็วไม่เกินเท่าไหร่ 1. ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2. ไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3. ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 4. ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อนี้ตอบข้อ 1 ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อสอบข้อที่ 9 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ห้ามเลี้ยวขวาหรือกลับรถ 2. ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ 3. ให้เลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ 4. ให้เลี้ยวขวาหรือกลับรถ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ ข้อสอบข้อที่ 10 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. เพิ่มความระมัดระวังแล้วหยุดรถ 2. เพิ่มความระมัดระวังแล้วจอดรถ 3. ขับรถให้ช้าลง ถ้าเห็นว่าไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่น หรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง 4. เพิ่มความระมัดระวังเขตหยุดรับส่ง ข้อนี้ตอบข้อ 3 ขับรถให้ช้าลง ถ้าเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่น หรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้า ต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง ข้อ 11 ในการถอดขั้วแบตเตอรี่ควรถอดขั้วใดก่อน 1. ขั้วบวก 2. ทั้ง2ขั้วพร้อมกัน 3. ขั้วลบ 4. ขั้วไหนก่อนก็ได้ คำตอบคือขั้วลบ ข้อที่ 12 จากภาพเครื่องหมายแบ่งช่องจราจรบนพื้นทาง หมายความว่าอย่างไร 1. ให้ขับขี่เลี้ยวขวาได้ 2. ให้ผู้ขับขี่จอดรถได้ 3. ห้ามผู้ขับขี่แซงเข้าไปในเขตทางเดินรถทางขวา 4. ให้ผู้ขับขี่กลับรถได้ คำตอบคือข้อ 3 ห้ามผู้ขับขี่แซงเข้าไปในทางเดินรถทางขวา ข้อที่ 13 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร 1. ทางโทเชื่อมทางเอกจากซ้าย 2. ทางเอกตัดกันรูปตัวที 3. ทางเอกตัดทางโทรูปตัวที 4. ทางเอกตัดกันรูปตัว Y คำตอบก็คือข้อ 1 ทางโทเชื่อมทางเอกทางซ้าย ข้อสอบข้อที่ 14 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้รถจอดและหยุดรับส่งได้ในเขตที่ติดตั้งป้าย 2. ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย 3. ห้ามเฉพาะรถผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย 4. ให้รถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้ายคำตอบคือข้อ 2 ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ข้อที่ 15 พฤติกรรมใดเป็นการใช้สัญญาณไฟสูงที่ถูกต้อง 1. เปิดไฟสูงขณะขับรถตามหลังรถคันอื่น 2. เปิดไฟสูงขณะที่ไม่มีรถสวนทาง 3. เปิดไฟสูงเพื่อไล่รถคันหน้า 4. เปิดไฟสูงขณะรถสวนกันคำตอบคือข้อ 2 เปิดไฟสูงขณะที่ไม่มีรถสวนทาง ข้อที่ 16 เมื่อรถคันข้างหน้าให้สัญญาณจะเลี้ยวรถหรือเปลี่ยนช่องทางเดินรถผู้ขับขี่ที่ขับรถตามหลังต้องปฏิบัติอย่างไร 1. จอดรถ 2. ชะลอความเร็วและให้ทางแก่เขาไปก่อน 3. หยุดรถ 4. เร่งความเร็วเพื่อจะไปก่อนคำตอบคือข้อ 2 ชะลอความเร็วและให้ทางแก่เขาไปก่อน ข้อที่ 17 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา 2. ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา 3. ให้ตรงไปหรือเลี้ยวขวา 4. ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายคำตอบคือข้อ 1 ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ข้อที่ 18 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ผู้ขับขี่ในทางหลักเตรียมออกทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย 2. ผู้ขับขี่ในทางหลักเตรียมออกทางคดเคี้ยวเริ่มขวา 3. ผู้ขับขี่บนทางหลักเตรียมตัวเข้าทางขนาน 4. ผู้ขับขี่ในทางหลักเตรียมตัวเข้าทางคดเคี้ยวเริ่มซ้ายคำตอบคือข้อ 3 ผู้ขับขี่บนทางหลักเตรียมตัวเข้าทางขนาน ข้อที่ 19 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้รถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย 2. ให้รถจักรยานยนต์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย 3. ห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าออก 4. ห้ามรถยนต์จอด แต่หยุดรับส่งได้ในเขตที่ติดตั้งป้ายคำตอบคือข้อ 3 ห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าออก ข้อที่ 20 บริเวณใดจอดรถได้ 1. ที่มีป้ายห้ามหยุดรถ 2. บริเวณที่มีช่องจอดรถ 3. ทางร่วมทางแยก 4. ในอุโมงค์คำตอบคือ 2 ครับ บริเวณที่มีช่องจอดรถ ข้อที่ 21 ในทางร่วมทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟ ถ้าขับรถมาถึงพร้อมกัน รถคันใดมีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อน 1. รถขอ 2. ทางรถกอและรถขอ 3. คันที่มาถึงทางร่วมทางแยกก่อน 4. รถกอคำตอบคือรถขอ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร 1. สะพานลอยคนข้าม 2. เริ่มต้นทางด่วน วงเล็บ ทางหลวงพิเศษ 3. ห้ามกลับรถ 4. ห้ามแซงคำตอบคือข้อ 2 เริ่มต้นทางด่วน วงเล็บ ทางหลวงพิเศษ ข้อที่ 23 การต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล วงเล็บ 5 ปี สามารถต่อก่อนล่วงหน้าได้เท่าใด 1. 3 เดือน 2. 5 เดือน 3. 6 เดือน 4. 4 เดือนคำตอบคือข้อ 3 6 เดือน ข้อที่ 24 การตรวจสอบระบบไฟฟ้าในรถยนต์ข้อใดถูกต้อง 1. ไฟเลี้ยวซ้าย ขวา 2. ไฟเลี้ยวซ้าย ขวา และไฟหน้าสูงต่ำ ไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟส่องป้ายทะเบียนรถ ข้อ 3 ไฟหน้าและไฟเลี้ยวซ้ายขวา 4. ไฟเบรกและไฟหน้าคำตอบคือข้อ 2 ไฟเลี้ยวซ้ายขวา และไฟหน้าสูงต่ำ ไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟส่องป้ายทะเบียนรถ ข้อที่ 25 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้หยุดรถทุกชนิด 2. ห้ามจอดรถทุกชนิด 3. ให้จอดรถทุกชนิด 4. ห้ามหยุดรถทุกชนิดคำตอบก็คือข้อ 2 ห้ามจอดรถทุกชนิด ข้อที่ 26 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้ทางแก่รถคันอื่นก่อนในเขตที่มีเครื่องหมายนี้ 2. ให้ขับรถแซงคันอื่นได้เลยในเขตที่มีเครื่องหมายนี้ 3. ห้ามขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้าย 4. ห้ามหยุดรถก่อนในเขตที่มีเครื่องหมายนี้คำตอบก็คือข้อ 3 ห้ามขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ข้อที่ 27 ในการบรรทุกสิ่งของผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. บรรทุกยื่นพ้นตัวรถด้านหลังไม่เกิน 2.50 เมตร 2. รถบรรทุกได้กว้างกว่าความกว้างของตัวรถข้างละ 1 เมตร 3. บรรทุกสูงโดยวัดจากสิ่งของที่บรรทุกได้เกิน 5 เมตร 4. บรรทุกยื่นพ้นตัวรถด้านหน้าไม่เกิน 2.50 เมตรคำตอบก็คือข้อ 1 บรรทุกยื่นพ้นตัวรถด้านหลังไม่เกิน 2.5 เมตร ข้อที่ 28 ในช่องทางเดินรถตั้งแต่ 2 ช่องทางขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ต้องขับรถชิดซ้ายสุด 2. ต้องขับรถชิดด้านขวาสุด 3. ต้องขับรถอยู่ในช่องทางที่ให้ขับตรงไป 4. ต้องขับรถค่อมเส้นแบ่งช่องทางเดินรถคำตอบคือข้อ 1 ต้องขับรถชิดด้านซ้ายสุด ข้อที่ 29 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังสำรวจสิ่งก่อสร้าง 2. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังทำงาน 3. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังเครื่องจักรกำลังทำงาน 4. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังข้างหน้ามีงานสำรวจทางคำตอบคือข้อ 2 ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังทำงาน ข้อที่ 30 เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร 1. ทางโค้งซ้าย 2. ทางโค้งกลับเริ่มขวา 3. สลับกันไป 4. ทางโค้งกลับเริ่มซ้ายคำตอบก็คือข้อ 3 สลับกันไป ข้อที่ 31 เมื่อเห็นคนเดินเท้า ข้ามถนน ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ขับผ่านไปได้โดยไม่ต้องหยุดรถ 2. บีบแตรไล่ 3. ใช้การวัดใจ 4. ต้องหยุดรถให้คนเดินเท้าผ่านไปก่อนคำตอบก็คือข้อ 4 ต้องหยุดรถให้คนเดินเท้าผ่านไปก่อน ข้อที่ 32 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร 1. ทางข้างหน้ามีจุดกลับรถด้านซ้าย 2. ทางข้างหน้าสิ้นสุดทางคู่ 3. ทางข้างหน้าทางโค้งซ้าย 4. ทางข้างหน้าให้เลี้ยวซ้ายคำตอบก็คือข้อ 1 ทางข้างหน้ามีจุดกลับรถด้านซ้าย ข้อที่ 33 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร 1. ให้ขับรถไปทางเดียวด้านซ้าย 2. ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา 3. ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวา 4. เส้นทึบห้ามผ่านหรือคร่อมเส้นทึบ แต่เส้นประอาจแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัยคำตอบก็คือข้อ 4 เส้นทึบห้ามผ่านหรือคร่อมเส้นทึบ แต่เส้นประอาจแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย ข้อที่ 34 จากภาพข้อใดถูกต้อง คำตอบคือข้อ 2 ข้อที่ 35 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้รถยนต์ทุกชนิดผ่าน 2. ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่าน 3. ให้รถจักรยานยนต์ผ่าน 4. ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่านคำตอบก็คือข้อ 4 ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่าน ข้อที่ 36 บริเวณทางร่วมทางแยกและมีเครื่องหมายห้ามกลับรถ แต่เจ้าพนักงานจราจรอนุญาตให้กลับรถได้ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้กลับรถได้ตามคำสั่งของเจ้าพนักงานจราจร 2. กลับรถไม่ได้ 3. กลับรถได้ ถ้าไม่ใช่ทางร่วมทางแยก 4. กลับรถได้ถ้าไม่มีเครื่องหมายห้ามกลับรถคำตอบก็คือข้อ 1 ให้กลับรถได้ตามคำสั่งของเจ้าพนักงานจราจร ข้อที่ 37 จากภาพผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. หยุดรถและรอให้รถในทางขวางด้านหน้าขับผ่านไปก่อน 2. ให้ชะลอรถแล้วหยุดคร่อมเส้นประเพื่อให้มองเห็นรถที่มาจากด้านขวามือ 3. ขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากมีป้ายให้ทางแสดงไว้ 4. ขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากเป็นเส้นประคำตอบคือข้อ 1 หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน ข้อที่ 38 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้ายระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางคดเคี้ยวเริ่มขวา 2. ขับรถให้ช้าลงและชิดขวา ขับรถไปในทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย 3. ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้าย ขับรถไปในทางโค้งกลับรัศมีแคบเริ่มขวา 4. ขับรถให้ช้าลงและชิดขวา ขับรถไปในทางโค้งกลับรัศมีเริ่มซ้าย ข้อนี้ตอบข้อ 1 ขับรถให้ช้าลงและชิดซ้ายระมัดระวังทางข้างหน้าเป็นทางคดเคี้ยวเริ่มขวา ข้อที่ 39 พฤติกรรมการขับรถข้อใดถือว่าไม่ปลอดภัย 1. ขับรถช้าและชิดขอบทางด้านซ้าย 2. ขับรถในเขตเทศบาลใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 3. ขับรถนอกเขตเทศบาลใช้ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 4. ขับรถปฏิบัติตามความพอใจของตนเอง ตอบ 4 ครับ ขับรถปฏิบัติตามความพอใจของตัวเอง ข้อที่ 40 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังทำงาน 2. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังคนงานกำลังสำรวจสิ่งก่อสร้าง 3. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังเครื่องจักรกำลังทำงาน 4. ให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้า มีงานสำรวจทางคำตอบคือข้อ 4 ให้ขับรถช้าลง และระมัดระวังทางข้างหน้ามีงานสำรวจทาง ข้อที่ 41 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้หยุดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา 2. ให้จอดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา 3. ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นในทางเพื่อให้คนเดินเท้าข้ามทางผ่านไปก่อน 4. เขตหยุดรับส่งได้ตลอดเวลาคำตอบคือข้อ 3 ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทางเพื่อให้คนเดินเท้าข้ามทางผ่านไปก่อน ข้อที่ 42 ข้อใดไม่ควรปฏิบัติในขณะขับรถเข้าโค้งในเวลากลางคืน 1. เตือนด้วยการเปิดไฟสูงต่ำ 2. ใช้ความระมัดระวังในการขับรถให้มากขึ้น 3. ชะลอความเร็วให้เหมาะสมกับโค้ง 4. บีบแตรเตือนหลายๆ ครั้งก่อนถึงทางโค้งคำตอบก็คือข้อ 4 บีบแตรเตือนหลายๆ ครั้งก่อนถึงทางโค้ง ข้อที่ 43 จากภาพผู้ขับขี่รถคันใดสามารถขับรถแซงผ่านขึ้นหน้ารถคันอื่นได้ 1. รถคันกอไก่ 2. รถคันขอไข่ 3. รถจักรยานยนต์ 4. รถคันกอและรถคันขอคำตอบก็คือรถคันขอไข่ข้อ 2 ครับ ข้อที่ 44 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ห้ามเดินรถไปทางขวา 2. ห้ามเดินรถตรงไปทางเดียว 3. ให้เดินรถทางเดียวไปทางขวา 4. ให้เดินรถไปทางซ้ายได้ทางเดียวคำตอบก็คือข้อ 3 ให้เดินรถทางเดียวไปทางขวา ข้อที่ 45 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ขับรถให้ช้าลงและให้เลี้ยวซ้ายได้ 2. ขับรถให้ช้าลงและสามารถกลับรถได้เฉพาะรถยนต์ 3. ขับรถให้ช้าลงและห้ามกลับรถ 4. ขับรถให้ช้าลงและสามารถกลับรถได้เมื่อปลอดภัยคำตอบก็คือข้อ 4 ขับรถที่ช้าลงและสามารถกลับรถได้เมื่อปลอดภัย ข้อที่ 46 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร 1. ขับรถที่ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าลอดต่ำกว่า 2.5 เมตรให้ผ่านได้ 2. ขับรถที่ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังรถมีขนาดกว้างไม่เกิน 2.5 เมตรให้ผ่านได้ 3. ขับรถที่ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้ากว้างเกิน 2.5 เมตรให้ผ่านได้ 4. ขับรถที่ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าสูงกว่า 2.5 เมตรให้ผ่านได้คำตอบคือข้อ 2 ขับรถที่ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังรถมีขนาดกว้างไม่เกิน 2.5 เมตรให้ผ่านได้ ข้อที่ 47 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร 1. ให้ชิดขวา 2. ห้ามชิดซ้าย 3. ห้ามชิดขวา 4. ให้ชิดซ้ายคำตอบคือข้อ 4 ให้ชิดซ้าย ข้อที่ 48 มารยาทที่ดีในการจอดรถควรปฏิบัติอย่างไร 1. จอดรถไม่กีดขวางผู้อื่นและไม่ฝ่าฝืนกฎจราจร 2. จอดรถซ้อนคัน 3. จอดบริเวณที่มีเครื่องหมายห้ามจอด 4. จอดรถขวางทางเข้าออกคำตอบก็คือ 1. จอดไม่กีดขวางผู้อื่นและไม่ฝ่าฝืนกฎจราจร ข้อที่ 49 การโอนรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน 1. 45 วัน 2. 20 วัน 3. 15 วัน 4. 30 วันคำตอบคือข้อ 3 15 วัน ข้อที่ 50 จากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อน 1. รถคันขอไข่เนื่องจากอยู่ในทางโท 2. รถคันกอไก่เนื่องจากอยู่ในทางโท ข้อ 3 รถคันกอไก่เนื่องจากอยู่ในทางเอก 4. รถคันขอไข่เนื่องจากอยู่ในทางเอกคำตอบคือข้อ 4 รถคัน